ขออนุญาตเรียนให้ทราบนะครับว่าวันนี้เป็นการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดนะครับ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุม แล้วก็มีผู้แทน ทั้งส่วนราชการกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตร กระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมทั้ง มีสำนักงบประมาณด้วยไหมฮะ มีสำนักงบประมาณ แล้วก็มี ภาคเอกชนมีผู้แทนเกษตรกรอยู่ในที่ประชุมนี้ด้วยนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือวันนี้ที่ประชุมให้ความเห็นชอบ โครงการ สำคัญทั้งหมด3โครงการด้วยกัน โครงการที่1ก็คือโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่4นะครับ ซึ่งจะมีเกษตรกรผู้ได้รับ ประโยชน์ 4.68 ล้านครัวเรือน ใช้เงินงบประมาณรวมกันทั้งสิ้น 86,740.31 ล้านบาท โครงการที่2ก็คือโครงการ ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเช่นเดียวกันนะครับที่เรียกว่า มาตรการคู่ขนาน ซึ่งประกอบด้วย โครงการย่อย3โครงการด้วยกัน คือ1โครงการส่งเสริมให้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวชะลอการขายข้าว ในช่วงระยะเวลาที่ข้าวประดังกันออกสู่ตลาดมากเพื่อป้องกันข้าวเปลือกราคาตก โดย จะช่วย เหลือ ดอกเบี้ยร้อยละ 3ให้กับเกษตรกร โดย จะมีเงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ 1,500 บาทต่อราย นะครับต่อข้าว1ตัน นะครับก็คือตันละ 1,500 บาทนะครับ โครงการที่2ก็คือโครงการในการช่วยเหลือดอกเบี้ยร้อยละ 3ให้กับสหกรณ์ นะครับ ที่ชะลอขาย หรือว่าไปเก็บสต็อกข้าวไว้เพื่อไม่ให้ข้าวในช่วงที่ออกมากล้นตลาดจนทำให้ข้าวราคาตกนะครับ และโครงการที่3ก็คือโครงการช่วยเหลือดอกเบี้ยโรงสีให้เก็บสต็อกข้าวไว้เช่นเดียวกันนะครับร้อยละ 3เหมือนกันนะครับ ทั้ง3โครงการนี้ใช้เงินรวมกันทั้งสิ้น 8,022.69 ล้านบาท นะครับและโครงการที่3ก็คือโครงการที่ ชาวนารู้จักกันดีในชื่อไร่ละพัน ก็อันนี้ก็เป็นการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต นะครับให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาทไม่เกินครอบครัวละ 20 ไร่ เป็นเงินรวมกันทั้งสิ้น 55,364.75 ล้านบาท รวมทั้ง 3 โครงการนี้เป็นเงินทั้งสิ้น 150,127.75 ล้านบาทด้วยกัน ที่ประชุมวันนี้ให้ความเห็นชอบนะครับซึ่งขั้นตอนกระบวนการต่อไปก็จะต้องนำเสนอ เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการ นโยบายข้าวแห่งชาติซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานต่อไปแล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีถ้าที่ประชุมนั้นให้ความเห็นชอบนะครับก็ขออนุญาตที่จะเรียนให้ทราบครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวกังวลอยู่ว่าปีนี้จะมีการนำเสนอไร่ละพันหรือไม่ก็ถือว่าวันนี้ที่ประชุมนี้ได้นับหนึ่งให้แล้วแต่ขั้นตอนกระบวนการต่อไปก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการ ที่กำหนดไว้ต่อไปแล้วก็ ทุกฝ่ายก็จะพิจารณาไปตามกระบวนการก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบครับ
จากมาตรการนี้ทางชาวนาเองได้แบบมีความพอใจกับการช่วยเหลือในส่วนนี้มากน้อยแค่ไหนคะท่าน
อันนี้ก็ต้องสอบถามทางชาวนาสมาคมชาวนาไทยว่าไงครับเชิญนะ
ก่อนอื่นผมต้องขอแนะนำตัวก่อนผมนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย นายปราโมทเจริญศิลป์ก็คือนโยบายตรงเนี้ยมันมา 2-3 ปีแล้วปีนี้ปีที่ 3คือนโยบายทางท่านรองนายกท่านจุรินทร์เนี่ยทำมาเนี่ย ชาวนาพอใจจากที่เหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมด 2-3 ปีเป็นโครงการประกันรายได้ ทำให้ชาวนาเราเนี่ย มันมีทางเลือกพอมีทางเลือกมาก็ชาวนาส่วนมากก็คือขอบคุณมาทางสมาคมให้ขอบคุณกับท่าน รองนายกรัฐมนตรีท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นี่นะก็คือวันนี้ด้วยความจะพูดจากด้วยความจริงใจจากชาวนาจากตัวแทนเกษตรกรเลยคือท่านได้ต่อ นโยบายตรงนี้ขึ้นมาอีกปีนี้ผมทีแรกก็คิดว่าจะหมดจะไม่หมดท่านยืนยันว่าจะนำเสนอนวขต่อไปก็ในความรู้สึกของชาวนาโครงการนี้ดีมากของท่านรอง นายกรัฐมนตรีท่านจุรินทร์เพราะชาวนาผมในตัวแทนชาวนาก็ต้อง ขอขอบคุณผ่านสื่อ ไปให้พี่น้องชาวนาทราบว่าสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีทำให้เราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีๆและเราก็ ต้อง ทำตามที่ท่านไม่เรียกร้องไม่อะไรก็คือเราผมเห็นด้วยกับโครงการนี้ครับขอบคุณครับ